ไม่เอาพี่ก็บ้าแล้วครับ
แมวมาเห็นออร่าดิแมว
ไม่เอาพี่ก็บ้าแล้วครับจ่ายปืนแล้วครับพี่น้องครับ เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ mobydick Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Identity V อีกแล้วนั่นเองคลิปคลิปนี้ครับผมจะทำการรีวิว skin ม่วง skin ใหม่ล่าสุดของ Coordinator หรือว่านักบินกองทัพที่มีชื่อว่า Susanna นั่นเองนะครับผม skin นี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถสุ่มได้แล้วในลูกแก้วกาชาลูกล่าสุดนะครับชุดที่เราเห็นครับจะมีการสวมใส่เสื้อสีขาวครับกระโปรงสีดำแล้วก็จะมีลวดลายที่เป็นสีทองสีดำสีแดงสีเขียวเนี่ยประดับประดาเต็มไปหมดเลยในชุดของเขามองไปมองมาใกล้ๆกับชุดของตุ๊กตานะครับหรือไม่ก็เป็นชุดใกล้ๆกับชุดชาวเขาครับแต่โดยรวมทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะผมว่าชุด Susanna เนี่ยค่อนข้างจะมีความสวยงามมากๆเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะได้ในเกมให้ดูสักหนึ่งเกมครับกับ skin ใหม่ล่าสุดของ Coordinator เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าในเกมเนี่ยผมจะรอดหรือไม่รอดและ skin เนี่ยมีความสวยงามขนาดไหนนั่นเองครับ มาแล้วเกิดโรงแรมครับผม
แล้วทำไมให้ตัวปั่นเกิด
เกิดไหน เกิด
ไม่ใช่โรงแรมเว้ย
โตน้องเกิดสุดโต
ไอ้ที่มันเป็นภัตตาคารเนี่ยไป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  ไป
ตรงมีที่
อุ้ยแมวแมวแมวเหมียวแมวเหมียวมาพี่มา
สามเครื่องเรียงเลย
แอบก่อน
จะเอาใครให้เลือก
ไม่เอาพี่ล็อก ไม่เอาพี่ก็บ้าละแม่งเอ้ย
พี่อะ
ไม่เอาพี่ก็บ้าแล้วครับ
แมวมาเห็นออร่าดิแมว
ไม่เอาพี่ก็บ้าแล้วครับจ่ายปืนแล้วครับพี่น้องครับ ถอยครับผมถอยถอยถอยครับผม พี่ปอบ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  พี่ปอบพี่ปอบพี่ปอบเอ้ยตามว่ะตามว่ะเอาจริงก่อนเอ้ยไม่ตามตามไฟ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 
เอาน้อง
ไอ้นี่มันลังเลว่ะไอ้นี่มึงส่องรัก
อะไรวะ โทรจ่ายปืนไปแล้วนะไม่ตามจริงดิ
อืม โหจ่ายปืนใช่สิผมเนี่ยเป็นคนจ่ายผมรู้แล้วครับว่าผมจ่ายแล้วครับ
มันไม่เอาอ่ะพี่
อะไร
กล้าปะล่ะกล้าปะล่ะมาเจ้าพี่มาเจ้าพี่มาเจ้าพี่มาพี่มันบอกว่าอยากเอาคนหล่อเท่เอ๊ะเป็นคนเละท่อเฮ้ยถูกแล้วอะไรวะเออมาดิวะก็มาดิวะก็มาดิวะขอจักฝุ่นได้ป่ะขอจักฝุ่นได้ป่ะขอจักฝุ่นได้ป่ะ เออขอจักฝุ่นขอจักฝุ่น
ว่าแต่ไม่เรียกเข้าเครื่องเลย
เหมียวมาแล้ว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 ครับ
ส่งมาเลยครับส่งมาเลยครับ
เหมียว มันโอ้ยเราส่งประตูว่ามาทำไมล่ะมาครับมึง
เอาโทรหาทุกคนนะดิน้องรับไปแล้ว
คอคอคอ ฉันโทรมาเพื่อจะบอกว่ารักเงา ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ได้แดกพี่ล็อกไอ้ดอง
วันนี้ movie over
เหมียว
วะ
เหมียวโอ้เหมียวโอ้เหมียวโดนดึงถือโอ้เหมียวพี่จะเข้าประตูวับไก่ อันแง่ ตตฟิว วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ วิ่งอยู่วิ่งอยู่โอ้ยแมวกอข้าครับแมวกอข้าครับเกาข้าแบบเต็มๆเลยครับจังหวะนี้เดินเข้ามาแล้วต้องพับไม้ไว้ก่อนอุ้ยวิ่งวิ่งยาววิ่งยาวจะโดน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 โอ้โหวิ่ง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  Help me
บิงมาอย่างนะใช้แล้วอย่าง
ช่วยที
ใช้ไปแล้วไงเมื่อกี้
มันใช้ไปแล้วครับผมมาตีผมหัวกระเทิบไปหนึ่งที่แล้วครับวิ่งครับ มาครับผมลากกลับมาที่เดิมครับจังหวะนี้วิ่งกันมายาวๆครับ mobydick mobydick เจอกับแมวเมียวเอาเรียบเจ้าเจ้าเจ้าชี้จิ๊ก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 ตายแล้วแมวเรียบร้อยโดนตี โดนล็อกขา
เออ
กินนมต่อ อร่อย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 
ป้าอยู่ใกล้ปะ
อยู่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 ใกล้
เรื่องไหน
มีคนดูบอกว่ารีบยิงปืนจังอะเอารีบยิงนะได้ตะกี่เครื่องอะดูดิเออ โอ้โหไม่รีบยิงนะตายแต่เครื่องแรกยังไม่เสร็จอะเนี่ยได้สามเครื่องคุ้มไหมกับปืนกระบอกหนึ่งคุ้ม
สี่พี่สี่สี่
เออสี่เครื่องโคตรคุ้มถอดคำพูดเดี๋ยวนี้เลยนะถอดคำพูดเลยใครพูดเนี่ยไม่งั้นตีปากแตกเลยนะเออต้องถอดคำพูดเลย
กว่าจะเสร็จแล้ว
นี่ ดึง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 สวย สวยครับสวยสวยครับสวย สวยครับสวยสวยครับสวยจะโดนแล้วเนี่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 ยเฮ้ยเปลี่ยน skill พี่ลากเข้ามุมแล้วพี่ลากขึ้นมุมเออมาดิ เอามุมนี้เอามุมไหนดีวะมุมนี้แล้วกัน
ปั่นไปแล้วนะ
มุมนี้แล้วกัน
นักบวชไปไหนอ่ะ
ยาฮู
นักบวชไปไหนไม่รู้นัก โอ้นักบวชไปปั่นเครื่อง
ยาฮู ยาฮู
เราจะส่งเครื่องให้พี่เอง
อันนี้ต้องบล็อกตายนะไอเสือ เก้าอี้เดิมเก้าอี้เดิม
นักบวชไปช่วยป่ะนักบวชไปช่วยป่ะ
ไอ้นักบวชเราจะไปรอช่วยอ่ะ
ไม่ไม่เปลี่ยนเก้าอี้เปลี่ยนเก้าอี้เปลี่ยนเก้าอี้แล้วบวชไม่มีไทยดิ
ใช่พี่
ใช่ เดี๋ยวไปรอซับก็ได้ ยังเครื่องพี่นิ้งก่อน
ปล่อยคนเดียวก็พอ
เครื่องพี่นิ้งก็เสร็จแล้วอ่ะ
ใช่ใช่
ก็มันเหลือเครื่องเดียวไงเออปล่อยคนเดียวก็พอแล้วบวชมาแล้วเนี่ยไม่มีไทยฮัลโหลมีแมวมีแมวเดี๋ยวรอให้แมวหมดก่อน มีแมวมีแมวก็ต้องมีโอฮะเขาจ่ายค่าโฆษณาเหรอวะเฮ้ยเก้าเก้า
เก้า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 
รอประตูแล้วกัน
เก้าเก้าเอาสักเก้าสิบบาทได้ไหม ลดจะให้หน่อยได้ไหมคนกันเองเออดึงทีดึงดิดึงดิดึงดิเราท่านประธานมาตัดริบบิ้นเรื่องไงดึงดิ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 
เออ <laughs>
เมียว เมียวเฮ้ยนี่มันโมบี้ห้าเครื่องที่สองเกมติดแล้วเนี่ยทำไปเล่นไป
เหนียวนี่ไงได้คลิปนึงนี่ไงพี่
โอ้ยคลิปบ้าคลิปบออะไรเนี่ยโดนไล่อยู่เนี่ยโอ้ยจะแตกกันเนี่ยเฮ้ย เตรียมตัวจุดนะเตรียมตัวจุดเตรียมตัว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 
ได้
เตรียมตัวเตรียมตัว เตรียมตัวเตรียมตัวแง
มากเลย
นแงนอะอะไรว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 ะ
เฮ้ยเขาความมันส่งเอง
อะไร โอ้ข้อความตัวเองโอ้เก่งมากๆเลยจะโดนแล้วเนี่ย
เก่ง มากๆเลย
จุด จุด
เงี้ยเงี้ย
งั้นแงพี่เข้าประตูวับไก่นะ
มาพี่มาได้
เหมียว
เจ็ด
ตึกโต๊ะตึกตึกตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะตึกตึกตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะตึกตึกตึกโต๊ะอ่ะไม่ตีเหรอไม่ตีเหรอถามจริง why you ไม่ตีมีเอ้า why
ประตูเปิดแล้วนะ
เอ้า why you ไม่ตีมี
มันเดินมาประตูพี่
ฝ้ายเอ็งเอ็งออกได้ไหมล่ะ
ได้
อย่าเพิ่งออกรอกูก่อน
ไอ้นักบวชขอวาร์ปสิ
ฝ้ายบอก โอ้ย มันตามมันตามมันตามมันเทลมี อันนี้ทางนี้นี่
ประตูเปิดแล้วสองบานเลย
ตามอยู่มันตามอยู่มันตามอยู่ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วมันไปไม่ได้ละเฮ้ย
นักบวชวาร์ปเอ็มมีเปล่า
โอ้โธ วายมี วายมีก็มาดิครับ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 
มีตาแดงเฝ้าอ่ะ
สักฝุ่นเวลาสักฝุ่นเวลาสักฝุ่นเวลาสักฝุ่นแบบนี้
น่ากลัวแล้ว
ตาแดงกลับมา teleport ไปแล้ว
ว้ายกูอยู่ข้างนอก
<laughs> ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาไฟขึ้นมาขึ้นมาฮิวิก่อนขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ฮิวิหน่อยมาฮิวิหน่อยข้างบนบนโรงแรมเนี่ย
กระละครึ่งกระละคือ
กำลังขึ้นมาเลยเลย
มาสิกันละคือ
กระละคือไปอ่ะกระละคือไป
อย่าโดดเสียงดังนะอย่าโดดเสียงดังนะนั่นกูบอกอย่าโดดเสียงดังแม่งโอ้ย
ไม่รู้มันไม่รู้หรอก
ดีๆทั้งนั้นแต่ละองค์ ดีๆทั้งนั้นโธ
มันไม่รู้หรอ่กมันไม่รู้หรอก
เฮ้ยไม่รู้หรอกไม่รู้หรอก
ถ้ามันค่อยออกรอรอตาแดงค่อยออก
ไม่รู้ เออตาแดงบอกเฮ้ยออกก็ต้องออกเหมือนบ้านอะใช้ใช้หน้าเท่าอ่ะเออ มันอยู่บ้านนะครับ
เขาออกเขาอยู่ข้างล่างอ่ะ
ยาฮูก็อยู่ไปดิ ก็อยู่ไปสิครับ ก็อยู่ไปดิครับ
เขามีวาร์ปอันหนึ่ง
ตื้อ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 เฮ้
เพื่อนอยู่ไหนอะเพื่อนอยู่หน้าประตูอะ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวตาแดงหมดค่อยออก ปิ้วปิ้ว
กุลาอยู่ใกล้ฉันออกแล้ว
เพื่อนออกไปแล้วเราเราไม่รีบเรารอเรารอท้ายหมดได้เรารอตาแดง
ไปอยู่ฝั่งนู้นมา โอ้ ยมันมาแล้วมันมาแล้วชิบหายกูลงมาทำไม ไม่นะ ฉันลงมาทำไม
มันจะโดนติดมันจะโดนติดพี่ตาแดงจะหมดแล้ว
ไป ไม่นะไม่นะไม่นะจันวิ่งโยมันเดินตามโย เดี๋ยวขึ้นชั้นสอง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 สองก็มาดิครับซักฝุ่นบาล่าซักฝุ่นบาล่าเอาเอายืนนิ่งว่ะยืนนิ่งว่ะยืนนิ่งว่ะยาฮู เรียบร้อย
อะไรครับเนี่ย
เรียบร้อยครับ
ยอมแพ้
ไอ้เหี้ย
โมบี้สองร้อยโมบี้สองร้อย